สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็พบกับช่าง เอ็กซ์ channel นะครับ หลังจากที่ ผมก็หายไปหลายคลิปเลยนะครับ เพราะว่าติดภารกิจนะครับพัวพันไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมทีวีอะไรต่างๆนะครับ ทั้งลงบ่อกุ้งด้วยนะครับ อันนี้ก็ มีโอกาสก็มาทำคลิปนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ เจ้า วอเทค นะครับ สามพันหกร้อย rms นะครับ เป็น power amp หม้อแปลงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมใช้อยู่นะครับ ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วยังใช้ ผมใช้อยู่ สองสาม แท่นนะครับ ก็ใช้ขับเบสก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็น Class เอ บี Bridge นะครับ เป็น power amp Class เอ บี Bridge น้ำหนักตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็เหมาะกับขับเสียงเบสเท่านั้นนะครับ ก็ตระกูล rms ก็ รุ่น สองพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย นะครับ ห้าพัน นะครับ ก็ เหมาะขับเบสนะครับ มาดูสเปคนะครับ เจ้า วอเทค นะครับ สามพันหกร้อย rms นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ข้างละดอกนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ทีนี้ สี่ โอห์มนะครับ ข้างละสองดอกก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังวัตต์ที่ อ่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่า อ่าได้การอยู่นะครับ สเปคก็บอกมาไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่พอใช้งานจริงๆ เพื่อนสมาชิกก็ คงรู้ประสิทธิภาพดีนะครับ อ่า สองจุดหกหก โอห์มก็คือข้างละสามดอกนะครับ ก็จะได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ถามว่านะครับ ดันข้างละสี่ได้ไหมนะครับ ผมก็เคยดันนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่าน ที่ใช้งานอยู่ก็เคยดันนะครับ เคยเอาไปดันเอาไปขับอยู่ นะครับ ก็ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้า วาเทค rms นะครับ สามพันหกร้อย rms นะครับ ก็ ดันได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูดอกด้วยว่าดอกลำโพงเราใช้ดอกแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ถ้าใช้ดอกลำโพงที่มัน โอเคหน่อยนะครับ เสียงมันก็จะออกอิ่มนะครับสำหรับเจ้า สามพันหกร้อย นะครับ มีหลายท่านสงสงสัยนะครับว่าไฟไม่พอมันจะเล่นได้ไหมนะครับสำหรับตัวหม้อแปลงแอมบิดตัวนี้นะครับ ก็ผมเคยเล่นไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็เล่นได้ แต่ว่า ไฟต่ำเสียงมันก็จะผิดเพี้ยนไปตามไฟนะครับที่ ที่มีนะครับ ไฟต่ำก็ เล่นได้ แต่ว่าความแรงหรือนะครับ เสียงก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ อันนี้คือเล่นได้ ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ผมเล่นสมัยผมเล่นผมก็เล่น วาเทค อ่าวอเทคนั่นแหละนะครับ สามพันหก rms อยู่สองแท่น อ่าแล้วก็ อ่าวอเทค พันสอง อ่า rms อีกสองแท่นเอาไว้ขับกลางนะครับ แล้วก็ตุลาเอาไว้ขับลำโพง horn สมัยก่อนที่เล่นเครื่องไฟนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนสมาชิกที่นะครับสอบถามอีกว่า นะครับ เล่นมือแรกมือสองอันไหนคุ้มนะครับสำหรับผมก็ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าเอาไปดราม่านะครับ ก็ถ้าถามผมก็มือสองมันคุ้มกว่านะครับ เวลาขายต่อก็ไม่เจ็บตัวมากนะครับ ซื้อมา สองหมื่น หรือ หมื่นเก้า หรือ หมื่นสอง หรือ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ มือสองนะ ราคามือสอง ก็เวลาขายแล้วก็ไม่ได้ต่ำกว่านี้ไม่ได้เกินนี้มากมาย ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มน่าใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการซื้อมือสองท่านก็ต้องดูให้ดีว่าสินค้ามันเป็นยังไง เป็นรุ่นสองฟิวหรือเปล่านะครับ ด้านหลังมันก็จะเป็นรุ่นหนึ่งฟิวหรือสองฟิวนะครับ ต้องดูว่ามันมีกระปุกฟิวสองฟิวหรือเปล่า นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ารุ่นหนึ่งฟิวมันไม่ดี แต่รุ่น แต่รุ่นหนึ่งฟิวราคามันก็จะถูกกว่ารุ่นสองฟิวนะครับ แต่ถ้าเป็นซื้อมือแรกราคาก็จะอยู่ประมาณ อ่า ผมซื้อตอนนั้นราคาน่าจะอยู่ประมาณแท่นละสองหมื่น สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นหก แล้วแต่ร้าน สองหมื่นเจ็ดห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะ สมัยตอนที่ผมซื้อนะครับ ก็ผมซื้อมือแรกมาสองแท่นนะครับ แต่ก็ขายไปแค่แค่แท่นละ สองหมื่นห้าร้อย เอง แต่ก็ยังเสียดายนะครับ เพราะว่าซื้อมามือแรก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แต่ก่อนก็ใช้ อ่า บี พัน นะครับ แปดใบนะครับ ใช้ขับอยู่ก็ ใช้ดอก หกห้าศูนย์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ณสมัยเวลานั้น นะครับ เนื่องด้วยนะครับ ก็ อยากใช้ switching เพื่อความเบานะครับ ก็ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ ดีนะครับ วาเทค นะครับ วอเทค นะครับ ก็ใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็เสียงพัดลมก็จะแรงหน่อยนะครับ อ่า ก็ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ อยากให้ผมทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับแอมป์ตัวไหนก็รีวิวใต้คลิปนะครับ ผมก็จะพยายามตอบและก็พยายามทำคลิปออกมา เรื่อยๆนะครับ ทำคลิปออกมา ให้เพื่อนสมาชิก ได้ชมนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ก็เนื่องด้วยเวลานะครับ ก็มีจำกัดนะครับ ก็ ถึงทำได้ เรื่อยๆนะครับ ลงให้เรื่อยๆ อยากทำแอมป์ตัวไหนก็ทำได้นะครับ หรือสนใจนะครับ ตัวไหนก็ทักหาผมได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel ขอบคุณและสวัสดีครับ